มึงคิดว่าไงวะ ถ้า เราตัดสินใจจะอยู่โลกนี้ต่อ
ไม่วะ
เอา มึงคิดดูดิ ที่นี่เรามีทุกอย่างเลยนะเว้ย เรามีทั้งครอบครัว มีเพื่อน มีความฝันใหม่ๆให้ทำอะ แล้ว ส่วนชีวิตมึงก็ดี บ้านมึงก็คอย support เต็มที่ มึงอยากเป็น colorist อะ มึงก็เป็นได้เลย
มันเห็นแก่ตัวนะเว้ย
มันเห็นแก่ตัวไงวะ
มึงทำแบบนั้นอะ เหมือนเรากำลังขโมยชีวิตประกรณ์กับเทสอยู่นะเว้ย
ทำไมอะ ไอ้ประกรณ์ก็ขโมยชีวิตกูไปเหมือนกันอะ
มึงเคยถามประกรณ์ยัง ว่ามันอยากใช้ชีวิตมึงไหม นี่คือครอบครัวของมัน บ้านของมัน ส่วนพวกเราอะ มีครอบครัวอยู่ที่โน่น มีพ่อมีแม่มีเพื่อนอะ
แต่กูไม่มีไง
เหี้ยทำไมมึ
กู
งก็เลยต้องขโมยชีวิตคนอื่นเหรอ มึงไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไหน ไอคนที่เคยสัญญาว่าจะกลับพร้อมกูอะ มึงจะไม่ทำแล้วใช่ปะ มึงไม่น่าไปเสียเวลาคนอย่างมึงเลยว่ะ เชิญมึงมีความสุขกับชีวิตคนอื่นให้พอใจมึงเลยละกัน กูไม่เอาด้วยอะ